รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งในรายการคิดดีแลนด์ทางททบห้าเช้าวันนี้เราอยู่ที่วัดศรีสุดารามวรวิหารเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาและรับฟังเทศนาธรรมจากท่านพระธรรมวชิรคุณาธารเจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร สาธุชนพุทธศาสนาทั้งหลาย ในการชมรายการคิดดีแลนด์อยู่เช้า ของวันเสาร์ที่หกกรกฎาคมนี้ หลายๆท่านที่เคารพนับถือ ก็มักจะถามกันอยู่พอใกล้วันวันเกิดอัตภาพ เรียกว่าวันมามาทำบุญอายุวัฒนมงคล ก็ตรงกับปีนี้ตรงวันที่สิบสอง กรกฎาคม ซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่สิบสอง หลายท่านก็ตั้งใจ ที่จะเดินทางไปร่วมงาน หลายท่านก็สอบถามมาว่าปีนี้ หลวงพ่อจะ ทำบุญที่ไหน ดังนี้เป็นต้น ก็เลยถือโอกาสเจริญพรให้ท่านทั้งหลายรับทราบกันในเบื้องต้นว่า วันศุกร์ที่สิบสอง กรกฎาคมนี้อาตมาภาพจะมีอายุครบ เจ็ดสิบสี่ปีเต็ม นะย่างเข้าเจ็ดสิบห้า ก็คณะบรรดาสาธสิกก็กำหนดงานอายุมงคลที่วัดศรีสุดารามนะก็มีรายการ มีพระสงฆ์ เจริญพุทธมนต์ แล้วก็ถวายประธานเพล แด่พระภิกษุ สามเณร ในวันที่สิบสองกรกฎาคมซึ่งตกวันศุกร์ ท่านญาติโยมทั้งหลายที่ประสงค์ที่จะมาร่วมงานก็ขอเชิญเจริญพรมางานจะเริ่มแต่ภาคเช้าไปต้นไป หลายท่านก็เป็นห่วงนะว่าหลวงพ่ออายุตั้งเจ็ดสิบสี่แล้วจะย่างก็เจ็ดสิบห้าแล้ว ถือว่าเป็นพระภิกษุชรารูปหนึ่ง นะก็จริงละโยมอายุมันมากแล้ว แต่ว่า กำลังกาย กำลังใจก็ยังดีอยู่ ก็เลยนึกว่าชีวิตที่เหลืออยู่นี้เนี่ย เราควรจะทำประโยชน์ให้มากที่สุด ประโยชน์ในทางพุทธศาสนาเนี่ย ท่านแบ่งเป็นสองประโยชน์ด้วยกัน ประโยชน์ตนเรียกอัตตประโยชน์ ประโยชน์ส่วนรวมเรียกปริตประโยชน์ ประโยชน์เป็นสองประโยชน์ด้วยกัน ประโยชน์ตนก็สมบูรณ์ดี แต่ประโยชน์ที่สำคัญอย่างยิ่งนั้นคือประโยชน์ส่วนรวม เพราะนั้นญาติโยมทั้งหลายโครงการต่างๆพระได้ทำมาในการสร้างโรงพยาบาล สำเร็จลุล่วงได้นั้นนะ ก็เพราะญาติโยมเนี่ย ให้ขวัญให้กำลังใจ ให้การส่งเสริมให้การสนับสนุน บริจาคทรัพย์กันเป็นจำนวนมาก ให้งานการก่อสร้างโรงพยาบาลต่างๆที่ทำมาแล้วเนี่ย ก็สำเร็จด้วยดีทุกประการเรียกว่าชื่นใจ ปัจจุบันนี้ก็มีโครงการที่จะดำเนินการต่อไป ก็คือโรงพยาบาลที่เขตสายไหม แขวงออกแขวงอเงินถนนไขบาลห้า นะกรุงเทพมหานครนี่แหละ นะกำลังดำเนินการอยู่ ก็เป็นงานอีกงานหนึ่ง ที่พระแก่ๆอัมพาพอายุเจ็ดสิบห้าแล้วล่ะ ก็ยังเป็นผู้นำอยู่ ขอท่านทั้งหลายก็เป็นผู้ตามที่ดีก็แล้วกัน ช่วยกัน ช่วยกันส่งเสริมและตุตามกำลังของท่านให้งานการก่อสร้างโรงพยาบาลที่เขตคลองสายไหมระยะเบื้องต้นระยะแรกเนี่ยสำเร็จ ก็คือการเคลียร์เรื่องพื้นที่การสร้างอาคารผู้ป่วยนอกและฉุกเฉินเนี่ยให้สำเร็จ นะส่วนโครงการอะไรโครงระยะที่สอง ก็เป็นหน้าที่ของสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครจะดำเนินการต่อไป สรุปความแล้วว่า วันศุกร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันคล้ายวันทำบุญอายุวัฒนมงคลอาตภาพครบ เจ็ดสิบสี่ ปี ที่วัดศรีสุดารามวรวิหารแขวงบางขุนนท์เขตบางน้อยกรุงเทพมหานคร ญาติโยมทั้งหลายที่เคารพรักนับถือกันจะขอเชิญร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกันขอเจริญพร
ในโอกาสนี้ขอเชิญชวนสาธุชนทุกท่านร่วมพิธีฉลองอายุวัฒนมงคลครบ เจ็ดสิบสี่ ปีของพระธรรมวชิรคุณาธาร เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดศรีสุดารามวรวิหาร เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะ คุณผู้ชมโปรดติดตามค่ะ